ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะ ก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้พูดถึงหลักการของ IF กับการร่วมบำบัดโรคซึ่งคุณยุ้ยก็ได้อ้างอิงมาจากหนังสือของ แพทย์ธรรมชาติบำบัดชื่อดังจากสหรัฐอเมริกาท่านหนึ่งที่ชื่อดร.นาชาวินเตอร์สนะคะพี่พูดถูกไหมนามสกุลเขา
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะนาชาวินเตอร์ส ก็ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ IF กับการอดอาหารเป็นช่วงๆเอาไว้ในหนังสือวิชาการของเธอที่มีชื่อว่า The Metabolic in Cancer Therapy ค่ะการทำ IF ให้ประโยชน์กับสุขภาพ ร่างกายหลายๆด้านรวมทั้งการต้านมะเร็งอันนี้สำคัญจริงๆเลยค่ะการต้านมะเร็งและ ในช่วงที่ทำ IF เนี่ยเราสามารถที่จะดื่มเครื่องดื่มที่มีประโยชน์และไร้น้ำตาล เพื่อที่เข้าไปเป็นตัวช่วยได้ด้วยนะคะยังไงก็ตามพี่ขอถามแทนใจคุณผู้ชมนิดนึงนะคะถามกับดร.ยุ้ยนะคะว่าอย่างในคนไข้ที่เป็นมะเร็งล่ะคะคือ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ญาติหรือผู้ที่เขาดูแลเขาก็จะมีใจแบบให้กินเยอะๆให้ผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยจะได้แข็งแรงกินไอ้นู่นกินไอ้นี่หาของมาให้กันเยอะแยะไปหมดเนี่ยมัน ทำยังไงมันถูกต้องไหมคะมันการกินเยอะๆนี่มันจะไปสู้กับมะเร็งได้ดีหรือเปล่าคะ
คือหลักการอย่างในหนังสือเขาก็จะตั้งข้อสังเกตว่าเวลาสัตว์ป่วยมันจะหยุดกิน เหมือนกับว่าให้ร่างกายมันเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของคนเนี่ยมันเป็นสัตว์สังคมที่เรามีความคิดว่าถ้าเราป่วยเราต้องกินให้มันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ดร.นาชาเขาก็จะพูดทำนองว่าการกินเพื่อให้เราอยู่ได้อะคือหิวก็กิน ในหนังสือ Metabolic Approach to Cancer ของดร.นาชาบอกว่าการที่คนไข้มะเร็งอดอาหารเป็นช่วงๆหรือว่า IF เนี่ยเป็นการป้องกัน DNA จากความเสียหายจากการได้รับเคมีบำบัดค่ะและเป็นการเปิดสวิตช์ของยีนที่ทำให้ร่างกายเราอะซ่อมตัวเองค่ะซึ่งอันนี้มาจากวารสารการแพทย์ชื่อ Proceed of the National Academy of Science of the United States of America ในเดือนธันวาคมปี 2015 ก็ได้พูดเรื่องนี้ไว้ค่ะก็คือว่า IF ในคนไข้มะเร็งทำให้มีการซ่อมตัวเองของ DNA อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้มันไม่อันตรายเหรอคะคือผู้ป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้วนะคะคือเขาป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้วมีโรคอยู่แล้วดร.นาชายังมาแนะนำให้ทำ
ใช่
IF ไปด้วยอีกอย่างเงี้ย
เนี่ยควบไปกับการรักษา
มันไม่ เหรอมันเป็นการรักษาได้เหรอคะ
เขาบอกให้ทำร่วมไปกับการรักษาแผนปัจจุบันเพราะว่าแพทย์ธรรมชาติบำบัดกับแพทย์แผนปัจจุบันเขาทำงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันไม่ได้อันตรายขึ้นใช่ไหมคะให้ทำควบนะคะ
คือ เขาก็คิดว่าสมัยก่อนนะในฤดูหนาวเราไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วพี่เปิ้ล
ค่ะ
นอกจากว่าเราอดตู้เย็นเราไม่มีอยู่แล้วหรือไม่เราก็ต้องกินสัตว์ที่พอจะหาได้ซึ่งก็เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย มากๆอ่ะตัวกระจิ๋วก็จ้อยล่อย ซึ่งเต็มไปด้วยไขมันส่วนต้นไม้ใบหญ้าไม่มีอยู่แล้วในฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างคนไข้เราเจาะจงเลยนะคะคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะคะที่กำลังรักษาตัวอยู่ในช่วงที่เขาต้องอดอย่างเช่นสมมุติเขาทำ IF สูตรง่ายๆนะคะเช่นสูตรง่ายๆหมายถึงเขามีสูตรเขาอยู่นะคะ8/16อย่างเนี้ยค่ะ คือกิน8ชั่วโมงแล้วก็หยุดไป16ชั่วโมงเลยนะคะอันเนี้ย ง่ายไหมอันนี้เป็นสูตรง่ายแล้วห
เป็นสูตรง่าย
รือจะเป็นสูตรของเช่นเดียวกับ พระก็ได้นะคะคือ
ถ้าเป็น 5/19
5/19 คือ
ค่ะ
5ทานแค่5ชั่วโมงเอง19นี่ไม่ทานนะคะคือช่วงที่เขาฟาสต์แบบนี้ค่ะหรือไม่กินอะไรนอกจากน้ำเปล่า
ใช่
หรือเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลอย่างที่เราแนะนำไปนะคะมีทั้งชากาแฟเนี่ยค่ะหรือเดฟินี่กลูต้าต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
ในหนังสือการรักษามะเร็งระดับเซลล์ของดร.นาชาควรจะดื่มอะไรคะดร.นาชาเขาแนะนำไว้ไหมคะเพื่อประโยชน์ในการร่วมบำบัดเราอยากรู้ว่าดร.นาชาเขาเจาะจงลงไปเลยว่ามีตัวช่วยอะไร
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเราทำสูตรนี้มาก่อนยุ้ยอ่านหนังสือเล่มนี้
ดื่มอะไรได้บ้างคะ ค่ะ
ดร.นาชาแนะนำในหนังสือเลยนะให้ดื่มชาเขียว
8 8 ค่ะ ให้ดื่มชาเขียว
หรือน้ำมะนาวหรือน้ำมันมะพร้าว
อ๋อค่ะ
ในช่วงที่ทำ IF คราวนี้คำว่า IF ของดร.นาชาไม่ได้แปลว่าน้ำเปล่า ตรงนี้ที่ว่ามันน่าสนใจ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกินเป็น window เช่น window 8/16 หรือกิน5ชั่วโมง หยุด 19เหมือนพระที่หยุดหลังเที่ยง
หยุด 19 ค่ะ อืม
ดร.นาชาบอกว่ามีการยืดหยุ่นให้ใช้วิธีการอื่นๆได้ด้วยค่ะซึ่งก็สามารถเข้าหลักการของ IF ได้เหมือนกันในสายตาของท่าน
เช่ นวิธีอื่นๆได้
วิธีอื่นๆที่
อย่างเราเนี่ยใช่ไหมคะ
วิธีหนึ่ง ของดร.นาชาคือ5-2
5-2
คือ5วันกินปกติ แต่ว่า2วันให้เลือกเอาเลยว่า2วันนี้คือ2วันไหนไม่ต้องเป็น2วันที่ติดกันด้วยนะคือใน 1อาทิตย์มี7วันน่ะก็เลือกมา
อืม ทำ 2 วัน
2วันใน 2วันนั้นเนี่ยให้กินไม่เกิน600แคลอรี่ต่อวัน
อ๋อ โอ
อันนี้เป็น้อีกวิธีหนึ่งที่ดร.นาชาเขียนไว้ และท่านก็เรียกว่า IF ด้วยนะ
โอ้น่าสนใจจริงเลยอะนะคะเพราะว่าก็ถ้าทำทุกวันไม่ได้ ก็มีกำลังใจทำให้แบบอาทิตย์หนึ่งทำแค่2วัน
คือยุ้ยคิดว่าในชีวิตประจำวันที่ดร.นาชาซึ่งเป็นคนอเมริกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าไอ้5วันเนี่ยอยู่ในที่ทำงานจะไปแบบ คนเขาเฮกันไปกินหรือว่าไป ในงานสังคม งั้นก็ไปอยู่เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ที่เราอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยยุ้ยคิดว่าเขาคิดแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวถามแทนคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าการที่ทำ IF เนี่ยนะคะ เพื่อกระตุ้นเซลล์ให้มีการซ่อมแซมตัวเองและบังคับให้ร่างกายเอาคีโตนมาใช้อย่างที่คุณยุ้ยบอกว่า เซลล์มะเร็งไม่สามารถใช้สารคีโตนมาเผาผลาญพลังงานได้ เซลล์มะเร็งจะฝ่อตายไปนะคะอันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีวิธีอื่นๆ หรือกลไก อะไรเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชม อีกไหมคะ
จริงๆก็ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะว่าดร.นาชาพูดว่าในช่วงที่ IF อ่ะเราต้องถ้าจะทำ5-2 ก็คือ 5 วันกินอะไรก็ได้ แล้วก็มี
ค่ะ
2 วันในอาทิตย์ซึ่งเราเลือกเอง
ค่ะ
ให้อยู่ที่แบบ600 ในวันนั้นท่านก็บอกให้ดื่มชาเขียวกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยกินทุกอย่างบนโต๊ะเนี่ยพี่เดฟินี่กลูต้า นับให้มัน
ค่ะ
อยู่ใน600 แคลอรี่ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งพี่
ค่ะ
ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ American Journal of Clinical Nutrition ปี 2007 ค่ะ คือกิน 1 วันอด 1 วัน กิน 1 วันอด 1 วัน เรียกว่า alternate day fasting ก็เข้าข่าย IF อีกนะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
IF กับการบำบัดโรคนะคะ โดยที่ไทยทำมีตัวช่วยที่มีประโยชน์ คือมันทำให้เราทำง่ายขึ้นอะค่ะ คือแทนที่เราจะอดไปเลยอย่างเงี้ยคืออย่างพระนะคะ ท่านยังมีช่วงเวลาของ อะไรนะคะน้ำปานะ
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะแต่ถ้าน้ำปานะอันนั้นน้ำตาลเยอะแยะเลยก็อันนี้ก็ไม่ได้
ยุ้ยไปอ่านน้ำปานะในพระไตรปิฎกด้วยนะ เขาบอกว่าต้องเป็นน้ำที่มีสรรพคุณทางยา
นั่นถึงจะเรียกน้ำปานะ
แล้วท่านเอาสมอเข้าไปอยู่ด้วยนะ
อ๋อ
แปลกดี
นั่นน่ะถึงจะถูกนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้ำปานะแล้วเป็นนมเปรี้ยว
ใช่
ซึ่งน้ำตาลท่วมไปหมดนี้ไม่มีประโยชน์
เดี๋ยวยุ้ยเล่าประโยชน์ของการทำ
<laughs> นะคะ
IF ให้ฟังนิดนึงเนาะเขาบอกว่าการทำ
ค่ะค่ะค่ะ
IF เนี่ย ไม่ว่าจะทำวิธีไหนเนี่ยน้ำตาลในเลือดเราจะลดลงอินซูลินลดลงแล้วถ้าทำแบบนี้เรื่อยๆจนกลายเป็นวิถีชีวิตของเราเนี่ย โอกาสเป็นมะเร็งเราจะลดลงในหนังสือบอกว่าแบบเนี้ย
ค่ะนั่นคือทั้งหมดของ IF กับการบำบัดโรคตามหัวข้อของเราวันนี้นะคะ โดยที่ไทยทำมีตัวช่วยที่มีประโยชน์กับท่านมากมายหลายหลายอย่างที่แนะนำกันนี้ที่ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราพูดคุยกันสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News เวลา 17:30 น.แบบนี้ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top
สวัสดีค่ะ